กราบสวัสดีเพื่อนๆกันทุกท่านด้วยครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง P Coin กันด้วยนะครับผมสำหรับช่วงเย็นวันนี้ครับก็มาอัปเดตข่าวสารคริปโตกับสยามบล็อกเชนกันก่อนก่อนที่ไปดูข่าวเก่าๆเกี่ยวกับ Luna กันครับผม แอล เอ็ม เอฟ เตือนตลาดคริปโตอาจต้องเจอกับการเทขายอีกระลอก และจะมีปัญหาเหรียญที่ล้มละลายตาม Luna ไปติดๆสมาคมสินทรัพย์ดิจิตอลไทยออกมาเคลื่อนไหวเรื่อง ซิปแม็ก เป็นครั้งแรกหลังเกิดเหตุไปได้ เก้า วัน ทำไมเหรียญที่ทุกคนรักอย่างคาร์ดาโนถึงไม่มีความเสี่ยงต่อภาวะโลกร้อน วิทาลิก ลัตเตอริง แหมอ่านซะไทยเลย กล่าวว่าการอัปเกรด The Merge จะไม่เป็นการดันให้ราคา Ethereum เพิ่มสูงขึ้นเอาต่อมาครับก็เกี่ยวกับ ซี อี โอ ของ Binance อย่าง ซิซี่ ครับ เขาบอกว่า ซี อี โอ Binance มองว่าตลาดขาลงที่แย่ก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่เสมอ เชี่ยวชาญคริปโตมองว่าราคาเหรียญเอาคอยพร้อมที่จะปรับตัวขึ้นอีก หนึ่งถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาอัปเดตราคาเหรียญ ust ซี กันดีกว่าครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตกันนานเลย ก็ผมไม่รู้นะว่ามันคิดเป็นค่าบาทหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นค่าบาทหรือมั้งเนาะ ก็ราคาปัจจุบันครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ เนาะ ก็ราคาเนี่ยก็ร่วงลงมาเยอะเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ สองบาท สามบาทเนี่ยก็ร่วงลงมาเหลืออยู่ หนึ่งบาทเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ถือไว้ก็รอลุ้นกันต่อไปครับว่าจะขึ้นไปหนึ่งดอลลาร์แล้วได้หรือเปล่าเนาะ มาต่อกันที่ราคาเหรียญคริปโตครับ สำหรับ btc ช่วงบ่ายเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ครับ ก็เพิ่มขึ้นมา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผม Ethereum อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน ก็ราคายังคงที่ครับผม เหรียญ เค ยู บี อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่ที่ สิบสามจุดสามสาม เนาะ ส่วน ada ครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบเก้า บาทครับผม ไป ไปดูเหรียญ Luna กันต่อดีกว่าครับว่ายังจะเขียวตามเพื่อนอยู่หรือเปล่าเนาะช่วงบ่ายวันนี้ครับผม คือปกติเนี่ยจะวิ่งสวนตลาดนะวันนี้วิ่งตามตลาดสำหรับราคาเหรียญ Luna ปัจจุบันครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เนาะช่วงบ่ายก็ยังคงเส้นคงวาอยู่เหมือนเดิมครับ สามสิบเจ็ด เนี่ยน่าเป็นราคาสูงสุดที่ Luna เนี่ยขึ้นไปแตะได้สำหรับวันนี้เนาะก็ต่ำสุดก็อยู่ที่ สามสิบสี่ บาทเช่นเคยครับผมราคาเนี่ยก็เป็นแถบบาร์โค้ดไปอีกเช่นเคยครับก็ต้องรอดูว่าแถบบาร์โค้ดเนี่ยจะไปอีกนานแค่ไหนเนาะเดี๋ยวผมเนี่ยพากลับไปดูเหรียญอ่า Ethereum กันก่อนเนาะก็อยากให้เห็นกราฟ Ethereum มากครับ ก็สำหรับเหรียญ Ethereum เนี่ยผมมองว่ามันอาจไปต่อได้นะเออราคาเนี่ยมันไปต่อได้แน่นอนไม่ใช่อาจหรอกมันไปต่อได้แน่นอนเนาะก็จะเห็นว่าราคา Ethereum เนี่ยมันต้องย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่มันจะขึ้นไปอีก ก็สำหรับย่อตัวลงมาครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะลงมาต่ำขนาดไหนมาที่ ห้าสิบสอง หรือเปล่าหรือว่าจะมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็ภาวนาให้มันลงมาสัก สี่หมื่นเก้าพัน อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่า ห้าหมื่นสองพัน เนี่ยก็ยังสูงไปหน่อยเนาะ สัก สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยก็น่าจะโอเคครับผม ก็ต้องรอดูว่าย่อตัวลงมาครั้งนี้จะย่อลงมาขนาดไหนครับ ต้องดูกันต่อไปครับว่าถ้าย่อตัวลงมาครั้งนี้แล้วเนี่ยราคาเนี่ยจะพุ่งแบบฉีกเลยหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยก็ยัง คงเนื้อคงตัวไว้เนาะ ยังราคาเนี่ยยังไม่ไปไหนมาไหนเลยฮะ ยังอยู่ที่ แปดแสน อยู่เนาะ ก็ ยังรอลุ้นครับ Bitcoin ให้มันขึ้นไปสักประมาณล้านสองล้านสามเนี่ยผมก็น่าจะหลุดดอยเนาะสำหรับ Bitcoin แต่ว่า Ethereum เนี่ยผมก็เก็งกินกำไรมาเยอะแล้ว ก็รอมันลงมาอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเข้าไป ซื้อต่อ เออ ก็ต้องรอดูครับว่ามันจะลงให้ผมตอนไหน แต่ว่าผมก็มองว่าคงอีกไม่นานหรอกครับ ต้องช่วงนี้ต้องนั่งดูกราฟดีๆ ราคาเนี่ยอาจจะลงมาแค่แป๊บเดียวก็ได้เนาะ ไม่รู้เหมือนกันครับ มันไม่มีใครรู้ครับว่ามันจะขึ้นมันจะลงตอนไหนเนาะ ก็ต้องดูกันไปต่อครับผม มันไม่มีใครทำนายถูกหรอกว่ามันจะขึ้นมันจะลงเนาะ ก็มันก็ ห้าสิบห้าสิบ ครับ ไม่ขึ้นก็ลง เออ มันไม่มีทางเป็นไปมากกว่านั้นครับ อย่างที่ผมบอกทุกคลิปเลย อ่ะ กลับมาต่อที่ ada ครับ สำหรับ ada เนี่ยก็ราคาปัจจุบันเนี่ยขึ้นไปที่ สิบแปดบาทเก้าสิบห้า สตางค์เนาะ ก็สูงสุดคือ สิบเก้าบาทยี่สิบเก้า ตังค์ ต่ำสุดคือ สิบเจ็ดบาทแปดสิบแปด สตางค์เนาะ ก็ กราฟมันก็เป็นประมาณนี้ครับ คือมันก็เหมือนกราฟทั่วไปนะฮะ แต่ว่าราคาเนี่ยก็น่าจะย่อตัวลงมาอีกสักพักนึง ก็จะกลับขึ้นไปอีกครั้งนึงเนาะ ย่อตัวแล้วก็กลับขึ้นไปอีกครั้ง ก็ใครจะเข้าช้อนก็หาจังหวะดี <laughs> ต้องแนะนำว่าหาจังหวะดีแบ่งไม้เข้าดีๆเนาะ ก็กลัวจะติดดอยกันครับ ก็หาจังหวะดีแล้วกันนะครับผมแนะนำได้เพียงเท่านี้แหละครับ ก็คำพูดของผมเนี่ยมันอาจจะเชื่อถือไม่ได้เนาะ ก็อย่าไปเชื่อถือมาก เอาเป็นว่าฟังเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจก็พอเนาะนะครับ กลับเข้ามาดูเหรียญ Luna ของเราครับผม ย้อนกลับมาที่เหรียญ Luna อีกนิดนึงเนาะ ก็มีข่าวสารอัปเดตกันเพิ่มเติม อ๋อเป็นข่าวสารอัปเดตเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เขาบอกว่าการสอบสวนเทสลา Luna นานหนึ่งสัปดาห์โดยทางการเกาหลีใต้ตัดสินลงแล้ว การสอบสวน เทสลา Luna นานหนึ่งสัปดาห์โดยทางเกาหลีใต้ได้สิ้นสุดลงแล้ว ตามที่รายงานโดยสื่อข่าวท้องถิ่น มีการรายงานว่าการค้นหาและการยึดการแลกเปลี่ยนเสมือนต่างๆเชื่อมโยงกับการล้มละลายของระบบนิเวศเทสลาและเหรียญ Luna ในที่สุดก็สิ้นสุดลงตามรายงานของสื่อข่าวเกาหลีใต้ การสอบสวนคดีโดยทีมกฎหมาย ซึ่งรวมถึงสำนักอัยการเขตภาคใต้ของกรุงโซลและดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมา ก็เป็นข่าวตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาเนาะ เมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้เจอข่าวนี้จริงๆเนาะ ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับที่เอามาช้าเนาะ ก็ส่วนเรื่องกฎหมายก็ปล่อยให้มันอยู่เรื่องกฎหมายไปครับ ส่วนเราเนี่ยก็มีหน้าที่แค่รอเนาะ เออ ถือเหรียญไว้แล้วก็รอว่าวันหนึ่งเนี่ยราคาเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมา ก็ภาวนาครับว่าสิ้นปีนี้เนี่ยให้มันขึ้นไปสัก สี่สิบ ตังค์หรือ ห้าสิบ ตังค์เนี่ยก็โอเคเนาะ ก็ ยังไม่อยากเห็นหนึ่งบาทหรอกอยากเห็นสักสี่สิบห้าสิบตังค์ก็โอเคแล้วเออหลายๆคนเนี่ยผมว่าน่าจะเทขายกันหมดอ่ะเออสี่สิบห้าสิบตังค์เนี่ยมันไม่มีใครที่แบบอ่าถือถือไว้รอหนึ่งบาทได้หรอกถ้ามันขึ้นไปถึงขนาดนั้นแล้วเนาะก็อย่างที่ผมว่าครับว่าโอกาสที่มันจะไปถึงเนี่ยมันก็มีครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลาสักนิดนึงในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนาะสำหรับชาว Luna หรือว่าชาวชุมชน Luna เนี่ยก็ยังแข็งแกร่งอยู่เช่นเคยครับผมแล้วการเผาเนี่ยก็มีขึ้นอยู่เรื่อยๆครับก็อย่างที่บอกครับว่าการเผาเนี่ยมันอาจจะเผาทีละนิดทีละนิดก็จริงแต่ว่าเมื่อใช้เวลานานไปเนี่ยถึงเป้าหมายที่เขาตั้งไว้แล้วเนี่ยราคา Luna เนี่ยมันก็อาจจะกระเถิบขึ้นมาเนาะก็ต้องรอดูกันวันนั้นครับผมว่าราคา Luna เนี่ยมันจะกระเถิบขึ้นมาเยอะหรือว่าน้อยขนาดไหนก็ต้องรอดูกันต่อไปครับเพราะว่ามันไม่มีใครคาดการณ์ล่วงหน้าได้หรอกครับว่าราคาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะก็หาแค่ข่าวดีใส่ตัวให้ใจมันฟูหน่อยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับ Luna เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยถือได้ถือรอได้เนี่ยในอนาคตอีกสักปีสองปีเนี่ยอาจจะเห็นถึงหนึ่งบาทถึงสองบาทเนี่ยก็อาจจะมีเนาะหรือว่าอาจจะไม่ใช้เวลานานขนาดนั้นก็ได้เนาะแล้วใครอยากจะช้อนซื้อเพิ่มช่วงนี้เนี่ยก็ระมัดระวังกันด้วยครับกลัวจะติดดอยเอาเนาะหาจังหวะเข้าให้ดีครับผมเพราะข้างบนเนี่ยมันหนาวมากนะข้างบนดอยเนี่ยผมเคยติดอ่าบิตคอยน์ไม่ใช่เคยติดตอนนี้ก็ยังติดอยู่บิตคอยน์เนี่ยเออไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะลงดอยได้สักทีเนาะส่วน Luna ของเราเนี่ยก็น่าจะรออีกสักนิดนึงผมว่ามันอาจจะย่อตัวลงมาอีกสักครั้งนึงแล้วค่อยเข้าช้อนซื้อก็ได้เนาะก็อย่างที่บอกครับว่าโปรดใช้จักรยานในการรับชมเนาะในการตัดสินใจด้วยคำพูดของผมทุกคำเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้เลยนะก็อย่าไปเชื่อถือให้มากครับฟังเป็นข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมก็สำหรับข่าวสารวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี see you next time ครับผมบ๊ายบายครับ